ทองครับ เป็นหยังคือหมานตอนเฒ่า ถืกคีย์บ่ ให้ฟังเอาอ้วนสิกล่าว หมานแต่สาวดอกส่ำน้อย คอยเป็นปุ่มจนต่อคิ้ว อยากได้หยังเพียงชี้นิ้ว จนมาแล่นหัวตำกัน บ่อยากหันมามอง พงคนคล้องของเงินใส่ เกิดเป็นคนไข้ คนเหลียวเบิ่งหน้า เอิ้นว่าป๋าจนหน้าใหญ่ อีหลีเด้ ไปทางไหนก็มีแต่ป๋าเอ้ย ป๋าอย่างเดียวเด้
แม่นล่ะเนาะ
ป๋าหยังครับ
จังแม่นไข้ป๋า ป๋าอ้วนบ่แม่นป๋า
บ่แม่นป๋า บ่แม่นป๋าหำ
จังแม่นไข้เนาะพี่น้อง ผู้สาวฮ้องจ้องใส่เงิน
เอ้ย อีพ่อผู้บ่าวเฒ่าข่อยเอ้ย
จักว่าเป็นนำหยังพี่น้องเอ้ย นั่น เกิดมาเกิดได้ใหญ่มา เกิดมาท่ามกองเงินกองทอง ที่ออกมาลำอยู่ซุมื้อนี่บ่แม่นว่ายากจนเด้อครับพี่น้องครับ อยู่บ้านขี้คร้านกินข้าวผู้เดียวครับ เหงาครับ อยู่ซี่มาหาพี่น้อง
คือนั่งจ่มตะเบิดเจ้ยอยู่เจ้า
จ่มตัว พ่อใหญ่โข
หาวางไหน
อยู่เฮียนอยู่ซาน ย่างไปทางใดย่างแฮงก็บ่ได้
แม่นอีหลี
เงินสิล้มทับแตกสวดสวดยามมาคืนก็บ่ได้นอน
ป๊าด แม่นเงินหรือกบ
เงิน เงินเหรียญบาทกับเหรียญ 5 กัดกัน บักนี้ก็รังแกน้องๆ
เออ
อุ้ย คันเกิดเป็นคนไข้มีแต่คนจังซี่ล่ะ
คักเนาะ สมบัติสำนวนเพิ่น เอ้ย
บัดนี้สิเดินทางไปหาผู้สาวทางใดเนาะจ้ามื้อเนี่ย
เว้าเรื่องผู้สาวเด้อ
จ้า
พ่อใหญ่โข
วางไหน
แตกสวดสวด
แม่นแล้วเพิ่นน่ะ
เอา จะวางไหนจะว่ามาดู
ว่ามันไกลหน่อยแม่แต่
บ่อึดเงิน บ่อึดเงินก็บ่อึดแต่ผู้สาวนั่นล่ะ ตอนซ่อนเพิ่นให้
โอ้ย ตาหน่ายจังว่า เกิดมาชาตินี้จะแม่นหมาน หมานเงิน หมานทอง หมาน
โอ้ย ผู้สาว พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเนาะเพิ่นยังว่า โอ้ย เพิ่นยังว่า
ว่างใด
สมกับความคนเว้า อ้วนใจดี อ้วนใจใหญ่
เนี่ย
ผู้ใดเห็นเพิ่นก็ย้องว่าป๋าอ้วนหุ่นก็ดีเด้เนาะ
สุดยอด
หุ่นเพรียวตัวหุ่นสลิม
แม่นอีหลี อ้วนผู้นี้บ่แม่นอ้วนขี้ขี้
เออ
เป็นหนี้แน่ เป็นหนี้แน่พอประมาณ
เฮ้ย บ่หลายดอก
หนี้อ้อมบ้านพี่น้อง หนี้บ่หลายพอประมาณ อยู่บ่เกินเนาะ 3 ล้าน
<laughs> 3 ล้านบาท
3 ล้านบาท 3 ล้านบาทพุ้นติ พ่อใหญ่อ้วน ข่อยสิถามเจ้า
บ่แม่น 3 ล้านค้า
เอ้า ล้านค้า
เออ ร้านค้าละ 100 200 แล้วก็ทันได้ไปใช้หนี้เพิ่น
โอ้ย ห่า
เพิ่นเลยว่า 3 ล้านซื่อ
ๆ ก็มันเบิดได้ไหมเนาะ
ข่อยก็เข้าใจว่ามัน 3 ล้านค้าซื่อๆ เด้อ
เอา เฮาก็ไปแบบเดินก่อนตัวบัดนี้
ไป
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 เดินบ่ได้ตั้งเนี่ย
เอ้า
ไอ้อ้วน
มันมีหลายยก
สาวไป
ลำเพลินอาจารย์ ลำเพลิน
โอ้ย นี่นะ
เอาขาเครื่องเขาคือขามือกลอง ไปเป่าไปตีกลองไปเป่า
เอามาตีน้ำเลย
โอ้ย ใครคอยกดก่อน อาจารย์นี่ อาจารย์เราบ่ทันกด
ที่จะมาบ่ได้แล้วว่าฟ้าวเล่นเนี่ยนะ
โอ้ย เบิดมื้อ
ซ้อม ซ้อมซื่อๆ
อันนี้ซ้อม เขาบ่ทันได้เรียน นี่ซ้อม
เอา บอกก่อน ได้ถ่ายรูปเพิ่น อย่ามาถามหากระทงกระท่อมเถาะ มาถามหยังนะ
โอ้ย โอ้ย เด้อนะ
นี่ล่ะสิเราจะเสีย
ผมหลายเป็นข่าว ส่งผู้สาวสาวน้อยผู้ไฟมา
กระท่อมแหม กระท่อม
ที่ได้บ่อายหมู่เดียวกัน ถ้าคือหมันเงินทองก็อยู่เต็มบ้าน หมานตอนเฒ่าอดเอาจนหน้าลา ตามภาษาผู้เฒ่าคำเว้าไว้กิน หากินตอนแก่ตอนเฒ่า หากินตอนแก่ตอนเฒ่า คำอ้อนวอนเว้าล้วนผู้สาวลูกหลาน คุยได้หัวใจเบิกบาน คุยได้ละหัวใจเบิกบาน หากินหมานตอนแก่ชรา ซ้อมครับผม ซ้อมครับ เอาซ้ำนี่ก่อน
เสื้อนำ เอาเนี่ย
หามืออิเล็กโทรน